ผมนายสานนท์ คองกระโทกครับ
ผมนายจิรานุวัฒน์ บุรัตน์ครับ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะพาไปดูบทปฏิบัติการที่สิบนะครับ การย้ายลงอาหารใหม่และการเพิ่มปริมาณครับ